สวัสดีครับ FC ตอนนี้ก็พี่เขยผมมาเอาปลานะ โอ้ เดี๋ยวไปดูนะว่าปลาเยอะแค่ไหนนะ FC ตัวสุดท้ายนี้น่าจะเยอะอยู่ ก็ไซส์ใหญ่อยู่ สุดท้ายนี้น่าจะเยอะอยู่ เออ เยอะอยู่ ประมาณเกือบครึ่งโลได้อยู่ นี่ FC เมื่อเช้ามันใหญ่อยู่ เมื่อเช้านะ เออ นี่ก็พอได้ไปทำกับข้าวอยู่แล้ว FC เอ้ย ไปปิ้งกินไปอะไรก็ได้อยู่ เมื่อเช้าผมก็ได้แล้ว แม่เอามาให้ไซส์ใหญ่ ประมาณเท่านี้แหละ แต่ว่ามีแต่ตัวใหญ่
อีกระโดดนะ
ไปไปไป ติดรถ เปิดตู้ฮะ เปิดตู้ฮะ อีกประมาณไหน
ตัวกู
อ่ะ ได้ปลามาไม่เยอะนะ FC ประมาณสักช่วงแดดแรงๆ นั่นแหละนะครับ โอ้ อยากจะมาตกปลากดนะพี่น้องเอ้ย เห็นเขาตกแล้วได้เยอะอยู่ พี่ตู้เดี๋ยวไหม บนรถแล้วไหม ตะบังตัว ที่มึงเกียร์
ตัว
เออ ตะบังตัว มึงเกะคู่อีก เออ อะไรหูไปบืนอ่ะ ไอ้หลงขึ้นรถแล้ว ไอ้หลงมันกลัวโดรนนะ FC ล่าสุดก็ยังคงบินอยู่ ฮะ ไล่ท่าอยู่ อ่ะ ลงเร็ว มาขึ้นรถเร็ว โอ้ ต้องอยู่เป็นเพื่อนหมานะนี่ ไหนไหนไหนมา โอ้ มา โอ้ มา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  ลง ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว นี่นะ FC ทางกลัวโดรนนะฮะ กลัวเหรอ หนูกลัวเหรอ มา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  มา ฮะ กลัวเหรอ โอ้ ตกปลากดมาเลย ตกปลากดบ่ คือบ่ตกอยู่นี่ มันได้หลายได้อยู่นี่นะ โน่นมาแล้ว ตกปลากดพูดปุ๊บมาปั๊บเลย เนอะ กำลังซ้อมมืออยู่ ลงมาเร็ว เนี่ยมันกัดเอานั่นน่ะ โดรนน่ะ ล่าสุดไอ้หลงมันกลัวโดรน ฮะ ตอนนี้ควบคุมไม่ได้แล้ว โอ้ มันจะปาดคอ ล่าสุดโดรนจะปาดคอ
อยู่ตรงนั้นเมื่อกี้โดนปาดคอแล้ว
เหรอ โดรนจะปาดคอเอานะ มองเห็นหรือเปล่านะ เหรอ
ช่วยด้วย พ่อช่วยด้วย ไม่ต้องกลัวลูก ไม่ต้องกลัว เฮ้ย มันพุ่งมาปาดคองานเข้าเลยนี่
เคยไหม เคยพุ่งแล้ววิ่งหนีไม่ทันไหม
กดผีอีกแล้ว
มันมีโหมดดำน้ำไหม <laughs> น่าจะเป็นรุ่นใหม่แบบโหมดดำน้ำได้เนาะ ใบพัดมันก็มีแล้วนะ
ใช่ ต้องใส่ถุง
ดูแล้วรุ่นใหม่ก็น่าจะไม่มี
ฮะ
ดำน้ำ
นี่จะถ่ายภาพใช่ไหม
ใช่ มันจะหมุน
อ๋อ ถ้าโหมดถ่ายภาพเขาจะหมุนให้
ไม่ มันเป็นโหมดหมุนเฉยๆ
โหมด 450 องศา อ๋อ มันโฟกัสหลังผมไว้เลยเหรอ พร้อมพุ่งมาตัดเลย
นี่เลยสิโหมด
โอ้ โฟกัสพี่นายแล้ว พุ่งตัดพุงแน่
กดโหมดอื่นลองดูก่อน
เอ้า หมาหาย
อันนี้หมุนวนขึ้นวะ
เวลากดเลื่อนโหมดเรากดตรงไหน เปลี่ยนโหมด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย มันจะเอาแล้วนะ มันจะเอาเราแล้วนะ ไอ้ย่า มันจะเอาเราแล้วนะ มันฟู่ฟู่มาแล้วเมื่อกี้นี่ เหมือนจะพ่นพิษเลย
อันนี้มันจะหมุนรอบเรา หมุนรอบเราขึ้นไปเรื่อย
ๆ มันจะหมุนรอบเราขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่
มันมีโหมดของมันด้วย เฮ้ย อยู่นี่ ไปแล้ว เอฟซี หมุนขึ้นไปโน่นแล้ว
หมุนไม่ได้
หมุนไปไหน ตกน้ำเลย บอกมันเลย ตกน้ำเลย
เดี๋ยวมันจะพุ่งเข้ามาใช่ไหม พุ่งเองแบบไม่ต้องบังคับเลย
ใช่
ถ้าเบรกไม่อยู่คือกินเลย
ใช่
นี่เอฟซี มันมาแล้ว มันมาแล้ว
เดี๋ยวๆๆ
มันเอาแล้วน่ะ มันเอาเราแล้วนี่
ไม่ ดีที่มันเบรกให้เนาะ
มีเสียว
ใช่ ขากล้อง ขากล้องเลย เตรียมไว้ตีมันเลย ถ้าเกิดมันพุ่งมาขากล้องนี่อย่าไปหวงนะ ฟาดเลยนะ ไม่งั้นเราจะไม่เหลือนะชีวิตเรา
มันโหมดอะไรวะ
บาดคอน่าจะแบบฟุดเลยเนาะ
เฮ้ย มันมีโหมดนี้ด้วย
โหมดอะไร
เดี๋ยว ถ่ายเป็นวงกลม 360 องศา
มีหลายโหมด เอฟซี
เสียวเว้ยเนาะ
ส่ายใหญ่เลย ลงมาแล้ว ลง ไปไหนแล้วน่ะ
ไม่รู้ตัวอะไรอะพ่อ หนูอยู่ไม่ได้แล้ว
สงสารมันเฮ้ย พอเถอะ
หนูอยู่ไม่ได้แล้วพ่อ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว
ไอ้หลงกลัวโดรนเอฟซี ไปไปไป เดี๋ยวพาไปนั่งอยู่รถแล้ว นนพี่เขาก็มาตกปลากด ได้อยู่บ่แต่ละมื้อนะ เมื่อวานได้จักตัวเมื่อวานนี่ 10 กว่าตัว โอ้ มา 10 กว่าตัวเนาะ 10 กว่าตัวนี่โดนอยู่บ่ หรือว่ามาคราวเดียว ครึ่งมื้อ โอ้ เห็นเขาตกว่าหั่นแป๊บเดียวเด้ ชั่วโมงเดียว 30 ตัว ชั่วโมงกว่า ปลากดนะ ตอนแลง เขามากันตอนแลง ประมาณค่ำๆ อะนะ เออ ประมาณค่ำๆ เขามานะ โอ้ สงสัยผมต้องหาไม้มาทำแบบนี้แล้วล่ะนี่ บ่มีเบ็ด โอ้ เหยื่อเพิ่นก็กลิ่นดีอยู่นะนี่ บ่ได้เอาอันเลือดหมูมาอ่อยบ่ เห็นพ่อใหญ่นั่นมาตก เราเอาเลือดหมูได้มาอ่อยนะ นี่ตกปลากดนะ เอฟซีทุกท่านนะ คือหรือเปล่า ผมก็อยากจะมาตกอยู่สักวันหนึ่ง ตอนนี้โดรนก็บินขึ้นด้านบนแล้วนะ เอฟซี ก็ไอ้หลงก็อยู่ไม่ได้แล้ว อ่ะ หลงขึ้นรถแล้วเรา ไป